สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋อีกแล้วนะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะมารีวิวนี่เลยนะคะ คันที่อยู่ด้านหน้าลูกค้านี้นะ มาดูกันเลยนะคะว่าเศรษฐีดูไบเขาแต่งรถกันยังไงวันนี้นะคะ คันนี้แต่งแบบเหลือๆเลยนะคะ ลูกค้าแบบว่าจัดทรงแบบจัดเต็มเลยนะคะ เป็นชุดแต่งแฮมเมอร์นั่นเองนะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ เป็นตัว Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.2 2.0 นะคะ เป็นเครื่อง bi-turbo นั่นเองนะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 1,314,000 บาทนั่นเองนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีขาวนั่นเอง สีที่มีให้เลือกนะคะ ก็จะมีอยู่สีขาว สีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีส้มนั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบสีไหนก็บอกจ๊ะเอ๋มาได้เลย ถ้าอยากได้ในรุ่นของตัว Stormtrak เอาไว้ขับลุยๆ ขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลย เป็นการไม่เสียเวลานะคะ ถ้าเป็นตัว Wildtrak นะคะ ถ้าเป็นตัวท็อปนะ สังเกตได้ว่าคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นไฟหน้า ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า Multi Reflector LED นั่นเองนะคะ เป็นไฟ day แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟดวงนี้นะคะสามารถหมุนได้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะสามารถหมุนได้ 360 องศานั่นเอง แล้วก็ปรับลำแสงแบบอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ปรับเองอัตโนมัติ แล้วก็ชุดแต่งด้านหน้าเห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งกระจังหน้าที่เป็นชุดแต่งกระจังหน้าเป็นโครงเหล็กนั่นเอง ตัวเหล็กตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของแฮมเมอร์นั่นเองนะคะสำหรับสายลุยออฟโรดนะคะ ต้องแนะนำเลยต้องเป็นชุดแต่งชุดนี้เลยนะ ถ้าเกิดใครเงินเหลือนะคะ ต้องบอกเลยเนาะตัวนี้มาพร้อมกับนี่เลยทั้งชุดของเขานะก็จะมาในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกเห็นไหมคะ จะมีในเรื่องของตัวไฟตัดหมอก แล้วก็ จะมีห่วงลากจูงนะคะ ห่วงลากจูงของเราจะเป็น2ห่วงนั่นเองนะคะ ด้านล่างก็ติดกันแคร้งให้ด้วย อันนี้มากับชุดเขาเลยนะคะ ต้องบอกว่ามาเป็นเซ็ตเลยอยากรู้เรื่องราคาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะสำหรับสายลุยส่วนใหญ่จะติดทรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าสายล่องแก่งสายแบบว่าออฟโรดนะต้องติดตัวชุดนี้เลยเป็นชุดเหล็กนั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ก็เบาๆนะคะ เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ที่เป็นตัวอักษรสีดำตัดด้วยสีแดงนั่นเองมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ไฟจิ๋ว3จุดคันนี้นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้า เปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้าของเรานะคะ เราก็ติดตั้งมาให้อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของตัวไฟจิ๋วจะให้เดินไฟหรือไม่ให้เดินก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องพลาดไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อยางนะคะล้อยางอันนี้เป็นแม็กเดิมนะคะ เป็นแม็กเดิมของตัว Wildtrak แต่ลูกค้าสังเกตไหมว่าลูกค้าเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนเป็นยาง all terrain นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง BF ที่ติดตั้งมากับรุ่นของตัว Raptor นั่นเองนะ ตัวนี้จะเป็นยางเดียวกันกับ Raptor นะคะ เห็นไหม ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะติดไหม ไม่ติดซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ยกเลย เป็นช่วงล่างเดิมๆ แล้วก็เป็นแม็กเดิม แต่แค่เปลี่ยนในเรื่องของตัวยางที่เป็นยางของ BF ที่เป็นวิ่งใส่ในล้อของตัว Raptor นั่นเองนะคะ สำหรับหน้ายางรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 265/65 R20 นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่อยากได้แม็กเดิม อยากเปลี่ยนแม็กก็แจ้งมาได้เลยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ดิสทั้งหมด 4 ล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นดิสทั้งหมด 4 ล้อนะ แล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่าง monotube นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวคิ้วล้อเราไม่ได้ทำการเปลี่ยนนะ คิ้วล้อก็คือจะเป็นคิ้วล้อเดิมที่เป็นสีดำนะคะ มีขนาด 3 นิ้วที่มาจากโรงงานนั่นเอง หลักๆแล้วคันนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะ นอกจากเปลี่ยนกระจังหน้า เปลี่ยนในเรื่องของกระจังหน้า แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้า ในส่วนของตัวแก้มข้างก็ยังเป็นแก้มข้างเดิมๆอยู่นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของตัว กระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัว สีดำแล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวกล้อง ตัวนี้เป็นตัวท็อปต้องบอกว่าจะมีกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของไฟส่องเท้านะคะ ไฟส่องด้านข้างนะคะ เวลาเราเปิดประตูก็ติดขึ้นนะคะ หรือว่าเราล็อกประตู แล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยก็คือในเรื่องของตัว blind spot ที่อยู่ทางด้านกระจกตรงนี้นั่นเองนะคะ จะถ้าเกิดว่ามี วัตถุนะคะที่เรามองไม่เห็นนะคะ อยู่ด้านข้างหรือในจุดอับที่เราจุดอับสายตาที่เรามองไม่เห็น ก็จะมีการแจ้งเตือนที่หน้าจอนะคะ เป็นไฟกระพริบสีเหลืองนั่นเองนะ แล้วก็มือจับประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวเบ้ากันรอยนั่นเองนะ แล้วก็ตัวฟิล์มนะคะของเราติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็น 60% รอบคันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกันสาดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันสาดเราใส่ให้ทั้งหมด4บานเลยนะคะ ในส่วนของตัว ราวหลังคานะคะ ตัวนี้ราวหลังคา ตัวนี้ติดตั้งเป็นของแท้ที่มากับรุ่น Wildtrak เลยนะ ต้องบอกว่ามากับรุ่น Wildtrak นะคะ อันนี้แข็งแรงนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ จริงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าในรุ่นของตัว XLS XL Plus อะไรเงี้ยที่เราติดตั้งให้กับลูกค้าไม่แนะนำให้วางสัมภาระด้านบนนะคะ เพราะว่าอันนั้นคือเราติดหลอกให้กับลูกค้า แต่อันนี้คือติดจริงยึดจริงนะคะ ก็คือสามารถวางของได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวภายในนะคะ ที่เป็นรุ่นของตัว Wildtrak นะ ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยในรุ่นของตัว Wildtrak ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว เบาะดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีส้มนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำแล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวคอนโซลตรงนี้ก็คือจะตัดในเรื่องของตัวสีดำเงานั่นเองนะ แต่ว่าเรามีตัวอักษรคำว่า Wildtrak นะคะ ที่ปั๊มอยู่ตรงคอนโซลด้านหน้าให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 10 speed นะ ต้องบอกว่าเป็นเกียร์ 10 speed เครื่องยนต์ 2.0 เป็นเกียร์ 10 speed นะคะ เพราะว่าเป็น bi-turbo นั่นเอง เครื่องยนต์ของแรงม้าของเขาให้มาถึง 210 แรงม้านะคะ แรงบิดให้มา 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มปรับในเรื่องของตัวโหมดขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าขับอยู่บนสภาพถนนแบบไหนนะคะ ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ จะเป็นบนถนนปกติก็ขับอยู่ที่ 2H นั่นเอง ถ้าเกิดว่าอยู่ในถนนที่แบบว่าเป็นแบบฝนตกถนนลื่นก็เป็น 4H นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้ 4L ก็จะเป็นในเรื่องของปรับในเรื่องของตัวโหมดทรายหรือว่าตัว ตะกุยในเรื่องของตัว หินอะไรเงี้ยพวกนี้ค่ะ แล้วก็จนตัวนี้นะคะพิเศษตรงที่ว่าถ้าเป็นขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้เรายังให้มาเป็น diff lock ไฟฟ้านั่นเองนะคะ เราให้มาเป็น diff lock ไฟฟ้าเลยนะคะ diff lock ไฟฟ้ามีประโยชน์มากๆเลยนะ ลูกค้าต้องบอกก่อนว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับลูกค้าที่เอาไปแบบว่าวิ่งในทางออฟโรดนะคะ เวลาติดลมติดโคลนติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของตัวจากล้อหนึ่งไปอีกล้อหนึ่งได้เลยนะคะ สมมติล้อไหนที่เป็นล้อที่แบบว่าเขาเรียกเป็นล้อฟรีเนาะเป็นล้อฟรีตัวนี้ก็จะไปจับในเรื่องของล็อกให้นะคะ ล็อกในเรื่องของตัวที่ไปเป็นล้อฟรีนะคะ แล้วก็ ถ่ายน้ำหนักมาที่อีกข้างหนึ่งเป็นล้ออีกข้างหนึ่งเพิ่มในเรื่องของการตะกุยขึ้นออกจากโคลนให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราได้คืนในเรื่องของตัวกระจังหน้าให้กับลูกค้าละนะคะ ลูกค้า ตัวนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับช่องเสียบปลั๊กไฟบ้านให้ด้วย 230 โวลต์นั่นเองนะคะสำหรับสายแคมปิ้งต้องบอกเลยนะคะ ว่าต้องเล่นเป็นรุ่น Wildtrak เลยนะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตัวฝากระบะท้ายของตัว Wildtrak นะคะ เราก็ยังติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัว Roller Rig ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Roller Rig ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้เลยนะคะ ในส่วนของตัว roll bar นะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar ตัวนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานเลย ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะ อันนี้เรามาติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ มากับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายที่บอกว่าตัวนี้ไฟท้ายนะคะของเราจะเป็น LED นั่นเอง มาพร้อมกับตัวนี้เลยที่ทำงานร่วมกันกับในเรื่องของตัวกระจกมองข้างที่จะอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามี วัตถุนะคะที่อยู่ด้านข้างนะคะ อยู่ในรัศมีประมาณ 50 ก็ตัวนี้ก็สามารถ แจ้งเตือนนะคะ ตัวนี้ก็จะเตือนที่กระจกมองข้างให้นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัว ฝาท้ายกระบะนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น4x4 เห็นไหมคะ ก็เพิ่มในเรื่องของตัวอักษรอังกฤษที่เป็น 4x4 ให้นั่นเอง แล้วก็เพิ่มคำว่า Wildtrak ให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถฝาท้ายสามารถล็อกได้ด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้ลูกค้าติด roller rig เนาะ นี่ตัวนี้จะเป็นตัว Roller League นะคะ ตัวนี้ก็มีหลายยี่ห้อนะคะ ลูกค้าอยากได้ยี่ห้อไหน อยากได้อัปเกรดที่แบบแพงซื้อที่เดียวแล้วจบก็เป็นฮัมเมอร์ไปเลยนะคะ หรือว่าจะเอาแบบว่าที่ราคา soft กว่านี้เราก็มีให้นะ ข้างล่างก็จะเป็นในเรื่องของตัวมีไฟส่องด้านล่างให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวฝาท้ายไม่ต้องไปอัปเกรดให้เป็นตัวฝาท้ายเบานะ ตัวนี้เป็นฝากระบะท้ายที่ผ่อนแรงมาแล้วนะคะ ไม่ต้องไปอัปเกรดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เห็นไหมคะ ในส่วนของตัวแฮมเมอร์ที่มาอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของตัวนี้เลยนะคะ ตัวกันชนท้ายนะคะที่ให้มานะ เอ้ยไม่ได้ให้มา <laughs> ลูกค้าซื้อเพิ่ม ลูกค้าซื้อเพิ่มเป็นตัวฮัมเมอร์นะคะ ตัวนี้ฮัมเมอร์เป็นกันชนเหล็กนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสปอตไลท์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงนะคะ อันนี้เวลารถเพื่อนไปออกทริปกันแล้วรถเพื่อนติดหล่มเราก็สามารถลากจูงกันช่วยกันขึ้นมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ ก็ชุดนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงบอกว่าต้องเป็นเศรษฐีดูไบนะ เนี่ยเศรษฐีดูไบนะที่แต่งเป็นชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊พามาชมในส่วนของตัวภายในกันบ้าง เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็ในเรื่องของตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 12 นิ้วแล้วนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ในเรื่องของหน้าจอตรงกลางนะคะ ของเราก็เป็น 12 นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะของเรานะคะเป็นหน้าจอ Sync 4A นะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยสามารถบอกได้หลายแบบ สามารถเล่น Apple CarPlay แล้วก็ดู Google Map ได้ด้วยนะคะสำหรับใช้ได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ iOS นั่นเองนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อในเรื่องของโทรศัพท์ได้ด้วย สามารถรับโทรศัพท์นะคะ หรือว่าฟังเพลงนะคะ เปิดเพลงผ่านจุ๊กผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็คือหน้าจอเนี่ยเล่นได้เยอะเลยนะคะ ในรวมของตัว multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ ที่เราใส่ใจให้กับลูกค้านะคะ เพื่อลดในเรื่องของความเสี่ยง เวลาเราละสายตาไปกดที่หน้าจอ เราก็เพิ่มปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยให้นะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียงรับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็รักษาระยะห่างรถคันข้างหน้าเราก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยให้มาครบเลยนะคะ ต้องบอกว่าระบบความปลอดภัยให้มาครบแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ลูกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการโทรช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ เราก็มีมาให้นะ อันนี้คือเป็นมาตรฐานของ ฟอร์ดเลยนะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะ ถ้าซื้อรุ่นนี้แล้วจบให้มาหมดเลย ในเรื่องของกล้อง 360 องศา Blind Spot ออกนอกเลนนะคะ แล้วก็เตือนในเรื่องของ กันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของข้อความไว้ให้ด้านล่างลิงก์นะคะ ก็เข้าไปชมได้เลย เข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊เอ๋ก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊เอ๋ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เจ๊เอ๋ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะได้รุ่นนี้หรือไม่ชอบตัว Wildtrak อยากได้เป็นรุ่นอื่น ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นดีนะคะ ส่งมอบรถส่งมอบให้ทั่วไทย ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด หรือ อยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยเจ๊เอ๋ก็สามารถนำรถทดลองขับไปให้ดูได้เลยนะคะ ก็โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ มีการวางแผนที่จะซื้อรถในอนาคตข้างหน้าก็โทรเข้ามาสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ ในเรื่องของการ เตรียมเอกสารเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ